ดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ พี่อยู่ครับพี่อยู่อยุธยาครับเรือนทองครับ ศิษย์พ่อเสือครับ ช่างกิ๊กส่งเข้าประกวดครับ รู้สึกว่าจะลองกัน3คันนะฮะ4คันครับ ไทยเจริญการช่างครับ FC ป๋าหน่วยครับ รถใช้งานนะคุณผู้ชม สร้างสีสันกันหน่อยครับพี่อยู่ครับพี่อยู่อยุธยานะฮะ เรือนทองครับคันที่2คันโน้นครับ เจโกะของคุณพระครับ บางเลนนี่เองฮะ โอ้โหคุณผู้ชม นี่ก็ออกตัวไม่พร้อมกัน เรือนทองไปก่อนเลยคุณผู้ชมไม่ฟังเสียงกันเลยครับ แบบนี้ ต้องเอาใหม่ฮะคุณผู้ชมครับ นี่ เรือนทองครับโอ้โห วิ่งความเร็วอยู่ที่180,000ครับ โอ้โห แบบนี้ต้อง ยอมเขาครับ นี่ฮะ บอกแล้ววันนี้เขามาจัดเต็มครับ นี่ครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับคุณผู้ชม นี่ฮะ เรือนทองเครื่องกำลังร้อนครับคุณผู้ชม ใครจะลองก็ออกมาเลยครับ เรือนทองครับ นี่ครับ เขาเครื่องพร้อมครับ ใครอยากลองก็ออกมาครับคุณผู้ชมครับ เรือนทองส่งเข้าประกวดนะฮะ เข้ามาด้วยกันแบบมิตรภาพนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเขากำลังจีบกันอยู่ครับ พี่อยู่บอก ออกตัวไม่ทันครับ เอายังไงครับ
เดี๋ยวคันนี้ นี่คันนึงนี่
คันนี้กับใคร
คันนี้มา
ใครกับใครครับ อ๋อพี่อยู่ครับพี่อยู่ คุณผู้ชมครับ ไปครับคุณผู้ชมครับเรือนทองครับกับพอเจริญพัฒนาครับโอ้โหครับแบบนี้ครับ ไปแล้วฮะ เรือนทองนำริ้วไปเลยครับคุณผู้ชม ยิ่งกว่าเกียร์โฟอีกครับคุณผู้ชม แม่ เราต้องยอมเขา นี่ฮะคำรามลั่นทุ่งครับคุณผู้ชม วันนี้เขามาจัดเต็มจริงๆฮะคุณผู้ชมครับ บอกแล้วครับ อย่าให้เรือนทองเครื่องร้อนนะฮะ ใครอยากลองอีกก็ลองออกมาได้เลยครับ มาครับมาครับ เอาให้อีกรอบหนึ่ง ไปครับเอาให้รู้เรื่องครับคุณผู้ชม เป็นไงครับไม่ พี่อยู่บอกยกโป้ให้ครับเขาแรงจริงๆครับเรือนทอง นั่นครับคุณผู้ชม โอ้โหครับ เขาไม่ธรรมดาครับ ใคร จะวัดอีกก็ออกมาฮะคุณผู้ชมครับ เจ้าของนาบอกครับหมดแล้วหมดแล้วฮะนาโกครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าทีมงานครับเงียบสงัดเลยครับ เงียบสงัดเลยครับ เดี๋ยวครับพี่ออบอกหาคู่ปั๊บครับคุณผู้ชม เจอเรือนทองเข้าไปครับ เงียบสงัดเลยครับ พี่อยู่ถึงขนาดต้องแบบวอร์มเครื่องเลยฮะ นี่ฮะพี่อยู่บอกเขาแรงจริงๆใช่ไหมฮะยกโป้ให้เขา ครับ เนี่ยทีมงานเราแบบมาด้วยกันมิตรภาพนะผู้ชม เดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์ทีมงานเรือนทองหน่อยฮะ ไหนขอดูชมหน้าคนขับเมื่อสักครู่นี้หน่อยครับ คนขับครับ
พี่แทนพี่แทน
ไหนคนขับยกมือหน่อยครับ นี่สรุปว่ารถปั่นดินหรือว่ารถแข่งฮะ
รถปั่นรถปั่นครับ
เคยไปจับกับเกียร์โฟไหม
ไม่นะ
ยังไม่เคย
แต่ว่าเมื่อก่อนวิ่งกว่านี้
โอ้โหวิ่งกันนี้อีก
เมื่อก่อนมันเป็น30 27
เดี๋ยวขอสเปคหน่อยเผื่อแบบบรรดาพี่น้องเราอะเอาไปทำบ้างลิขสิทธิ์ไหมฮะ
ฮะ
มีแบบอุบไว้ลิขสิทธิ์ไหม
ไม่หรอกเพราะว่าวงการนี้มันรู้กันทั้งนั้นเนี่ย
น้องมิตรภาพด้วยกัน
ครับผม
วันนี้เรามากันด้วยความเป็นมิตรภาพนะฮะ
มันมีแต่พวกพี่ๆก็มีแต่คนรู้
ครับ
ครับผมเรื่องรอบเรื่องอะไร
ขอสอบถามเครื่องยนต์หน่อย
เครื่องยนต์ก็
ฮีโน่ T11 ใช่ไหมฮะ
ฮีโน่ T11 ครับผม
นี่ปั๊มสายใช่ไหมฮะ
ใช่
เกานาของใครครับ
ช้างช่างช้าง
อ๋อช่างช้าง
ครับ
ช่วงล่างนี่คือเป็นตัวเดิน 12 12 นอกหรือว่าอะไรฮะ
ครับผม 12อันนี้ไม่
เดี๋ยวต้องมุดไปดูเลย
ได้นอก
อ๋อ12เกาหลี เขาเรียกเวิลด์อะฮะ แล้วปั๊มเขาเนี่ยฮะอีตัน
อีตัน
เบอร์อะไรครับอันนี้ อีตัน23
ครับ
อีตัน23แล้วมอเตอร์อะไรครับ
เตอร์โค
มอเตอร์โค90
อ่า
ก็สเปคธรรมดา เฟืองนู่นก็เดิมๆมีเดี๋ยวมีซุ่มมาเปล่า
เฟืองเดิมเฟือง 25 ไม่มี
<laughs> นี่ครับเอานี้สายพานใครครับเนี่ย
นี่แหละครับ
โอ้โหเส้นไหนครับเดี๋ยวดูก่อน
ผ่านพัดลมมาน้ำครับ
โอ้แรงจัดนะฮะ นี่มีอะไรมาไหมฮะ
ไม่มีด้วย
นี่คุณผู้ชมครับ นี่เอาจัดนี่คือเต็มที่ครับสายพานพัดลมเรียบร้อยไปแล้วฮะ เดี๋ยวต้องหาร้านแถวนี้
มีไหม แถวนี้มีร้านไหม
ต้องถามทีมงาน นี่บรรดาน้องๆหนูๆมาจากที่ไหนกันครับ หมู่3แถวอันนี้เขาเรียกบ้านอะไรฮะ บ้านปากคลอง วันนี้โรงเรียนเปิดยังครับ หรือว่าอ๋อวันพรุ่งนี้เปิดนึกว่าหนีโรงเรียนมา รู้จักช่องแป๋ม สตอรี่ไหมฮะ โอ้โหไม่รู้จักเลย เข้าไปดูนะใน YouTube แป๋ม สตอรี่ ไปดูตัวเองด้วยนะ นี่ฮะคนนี้ครับ เขาคาใจครับคุณผู้ชมอีเหลืองครับ คันนี้แป๋ม สตอรี่ส่งเข้าประกวดนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ทีมงานตากล้องของเรา เป็นไงฮะขึ้นมาได้ครับคุณผู้ชมครับ พี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือให้เขาหน่อยครับ <laughs>